เอเมนสรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมพี่น้อง พูดพร้อมกันได้ไหม พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ที่ใด
พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่
ที่นั่นมีเสรีภาพ
ที่นั่นมีเสรีภาพ
ที่นั่นมีการปลดปล่อย
ที่นั่นมีการปลดปล่อย
ที่นั่นมีฤทธิ์เดช
ที่นั่นมีชีวิตดี
ที่นั่นมีความเชื่อ
ที่นั่นมีความเชื่อ
ที่นั่นมีชีวิตชีวาเอเมนไหมครับพี่น้อง
ชีวา
ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยล้าสะบัดมันออกไปถ้าเรารู้สึก เหนื่อยกังวลสลัดมันออกไปเอเมนไหมครับพี่น้องขอการเจิมของพระเจ้าเติมเต็มล้นท่ามกลางเราเอเมน
เอเมน
เอาละนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ให้เราปรบมือด้วยกัน โอ้ เชิญพระวิญญาณพระองค์ ร้องเพลงนี้ด้วยกัน พระ วิญญาณของพระเจ้า ในใจของข้า พระ วิญญาณขององค์พระเจ้า ในใจของข้า ขอสั่ง ใจ ข้า เติมข้า ใจ ข้า พระ วิญญาณขององค์พระเจ้า ล้นในใจ ของข้า เราสรรเสริญพระองค์ พระวิญญาณองค์บริสุทธิ์ พระวิญญาณองค์บริสุทธิ์ ล้างดวงใจ ของข้า พระวิญญาณองค์บริสุทธิ์ ล้างดวงใจของข้า สัมผัสใจ ข้า รักษา ใจ ข้า พระวิญญาณ พระวิญญาณองค์บริสุทธิ์ล้างดวงใจ ของข้า โอ้ ร้องด้วยกันพระวิญญาณ พระวิญญาณขององค์พระเจ้า ล้น ในใจของข้า พระวิญญาณขององค์พระเจ้า ล้นในใจของข้า ขอสร้างใจข้า ขอสร้างใจ ข้า เติมข้า ใจ ข้า พระวิญญาณขององค์พระเจ้า ล้นในใจ ของข้า ขอสร้างใจข้าบอกตามเราด้วยกัน ขอ สร้างใจ ข้า เติมข้า ใจ ข้า พระวิญญาณขององค์พระเจ้า ล้นในใจของข้า โอ้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ วิญญาณองค์บริสุทธิ์ ล้างดวงใจ ของข้า พระวิญญาณองค์บริสุทธิ์ ล้างดวงใจของข้า สัมผัสใจข้า สัมผัสใจ ข้า รักษา ใจ ข้า เธอโปรด ดวงใจ ของข้า ล้นในใจของข้าล้นในข้า โอ้ ล้นในใจของข้า ล้นในใจ ล้นในใจ ของข้า โอ้ ล้นในใจของข้า ล้นในใจ ของข้า ล้นในใจ สัมผัสใจข้า สัมผัสใจ ข้า รักษา ใจ ข้า บริสุทธิ์ ดวงใจ ของข้า ล้นในใจ ล้นในใจของข้า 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 ล้นในใจ ล้นในใจของข้า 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 สุดท้ายด้วยกัน พระวิญญาณขององค์พระเจ้า ล้นในใจ ของข้า ของเราองค์พระเยซู ของราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลก ของราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกให้แผ่นดิน ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าคงกับพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะของเรา ของเรา ของเรา ของราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลก ของราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกให้แผ่นดิน ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้า พระสิริ ให้เขาเฝ้าคงกับพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสวนจะของเรา ของเราให้แผ่นดิน ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริ ให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าคงกับพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะของเรา ด้วยว่า พระองค์ ของเรา ของเราด้วยพระองค์ด้วยว่าพระองค์ ทรงควรจะของเรา ณ ของเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ เชิญพระองค์พระเยซูเชิญพระองค์ครอบครองเหนือชีวิตของเรา เชิญพระองค์ครอบครองอยู่เหนือชีวิตของเราฮาเลลูยา เชิญพระองค์ครอบครอง เหนือหัวใจและความคิดของเรา ฮาเลลูยา ขอพระเมตตาของพระองค์เต็มล้นท่ามกลางเราเอเมนไหมครับพี่น้อง
ฮาเลลูยาให้ศัตรู
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ให้แผ่นดินของเราเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าเอเมนไหมครับ
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา เราร้องอีกสักครั้งหนึ่งแบบให้แผ่นดินเต็มด้วย สิริ
ของพระเจ้า ให้ประชา ชา ให้
ฮาเลลูยาบอกต่อพระเจ้าของเรา
พระ ด้วย
ขอพระองค์เชิญพระองค์ เติมเต็มลายแผ่นดิน
พระสิริของพระเจ้า ให้ประชา ชา ให้เขาเฝ้าของพระองค์ ด้วยว่า พระองค์ ทรง
ของเรา ด้วยพระองค์ ด้วยว่า พระองค์ ทรงสมควร ของเราด้วยว่าพระองค์ ด้วยว่า พระองค์ จะครองเรา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เรายกเสียงสรรเสริญ ยกเสียงสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาเชิญพระองค์ ขอพระวิญญาณเท ลงมาเทลงมา ขอพระวิญญาณพระองค์ ครอบครองครอบครอง ฮาเลลูยา พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ขอพระองค์ครอบครองชีวิตของเราเอเมนไหมครับพี่น้อง
ฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์
ชิคาราบาชิ
ครอบครองชีวิตของเรา เพื่อเราจะบริสุทธิ์ สะอาด ได้รับการชำระจากพระองค์ ฮาเลลูยา เราจึงมีความหวังในพระองค์ทุกวันเวลาแห่งชีวิต เราต้องการพระองค์ เราต้องการพระองค์ ฮาเลลูยาบอกต่อพระองค์ด้วยกันนะครับ เราต้องการพระองค์ เราหิวกระหายที่จะได้รับการสัมผัสจากพระองค์ ลูกกระหายสุดใจ เข้าไป ในที่ทรงสถิต วิญญาณลูกของพระองค์ โปรดทรงนำลูกไปนะ นำลูกไป ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์ ลูกกาย บอกต่อพระเจ้า
เข้าไป ในที่ ทรงสถิต วิญญาณลูกขอ ยพระองค์
เรารอคอยพระองค์
โปรดทรงนำลูกไปนะ นำลูกไปนะ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์
ลูกจะเฝ้ารอ
อยู่จะเฝ้ารอคอย พระเจ้ายิ่งใหญ่ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์ จะนมัสการ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์ กระหายสุดใจ เข้าไปในที่ ทรง
ขอทรงสัมผัสชีวิตของเราทุกคน เราขอเปิดหัวใจของเราต่อพระองค์
โปรดทรงนำลูกไปนะ นำลูกไป นะ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์ ลูกจะเฝ้ารอคอย พระเจ้ายิ่งใหญ่ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์ จะนมัสการ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์
จะเฝ้าคอย
พระเจ้ายิ่งใหญ่ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์ จะนมัสการ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์ ลูกจะเฝ้ารอคอย พระเจ้ายิ่งใหญ่ ในความงามที่แสนจะบริ
สุทธิ์ จะนมัสการ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์ ร้องสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา บอกต่อพระองค์ด้วยกัน โอ้ เราอยู่ที่นี่รอคอยพระองค์ รู้จักเฝ้ารอคอยพระองค์ อยู่จะเฝ้ารอคอย พระเจ้ายิ่งใหญ่ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์ จะนมัสการ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์ในความงาม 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 ในความงามที่แสนจะบริสุทธิ์พระเยซู โอ้ พระ เยซู ผู้ไถ่ ข้า ข้าจะส่วนพระเจ้า ขอโปรด ขอโปรดยืนตามเมื่อเขา เฝ้า ให้อยู่ใกล้องค์พระเจ้าโอ้พระเยซู โอ้พระ เยซู ผู้ไถ่ บอกต่อพระเจ้าของเรา ขอโปรดยืนตาม ให้อยู่ใกล้ ให้อยู่ใกล้องค์พระเจ้า ให้อยู่ใกล้องค์พระเจ้า อยู่ใกล้องค์พระเจ้า ให้อยู่ใกล้องค์พระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณของพระองค์ ขอสัมผัสเราทุกคนในห้องประชุมนี้ ขอสัมผัสเราทุกคน ขอเยี่ยมเยียนเราทุกคน ทั้งในออนไลน์ด้วยฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอโปรดยึดข้าเมื่อข้า เฝ้า ให้อยู่ใกล้องค์พระเจ้าบอกตามพระองค์ด้วยกัน โอ้พระเยซู ผู้ไถ่ ข้า ประทานจากส่วนพระ เจ้า ขอโปรดยึดข้าเมื่อ ข้า เฝ้า ให้อยู่ใกล้องค์พระเจ้า โอ้พระเยซู โอ้ พระเยซู ขอชมาเรา พระเจ้า ขอโปรดยึดข้า ขอโปรดยึดข้าเมื่อข้า เฝ้า ให้อยู่ใกล้องค์พระเจ้า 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 เสริมพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระสิริของพระองค์เติมเต็มชีวิตของเรา ความสว่างของพระองค์ส่องเข้ามาในชีวิตของเรา ส่องเข้ามาในชีวิตของเรา ให้เรารับความจริงที่มาจากเบื้องบน รับความจริงที่มาจากเบื้องบน พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า คนที่อยู่ในฝ่ายวิญญาณก็เข้าใจสิ่งที่พระวิญญาณตรัส เอเมนไหมครับพี่น้อง เราเข้าใจสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเติมเต็มในชีวิตของเรา เยี่ยมเยียนชีวิตของเรา พระองค์ต้องการจะชำระเราปลดปล่อยเรา เตรียมเราทุกคนให้พร้อมสำหรับวันแห่งพระสิริของพระเจ้า เตรียมเราทุกคนให้พร้อมสำหรับวันแห่งสง่าราศีในพระเยซูคริสต์ เอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สง่าราศีของพระเจ้า ความงดงามของพระองค์ ไม่มีใครสามารถบรรยาย ร้องอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ โอ้พระเยซู ขอเสียงพี่น้องทุกคน พระ ขอบคุณพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง ให้หัวใจของเราใกล้ชิดพระเจ้า เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไหมครับ เราควรจะใกล้โลกนี้ หรือควรจะใกล้พระเจ้า เราควรจะเป็นเหมือนสิ่งที่โลกนี้ต้องการ หรือควรจะเป็นเหมือนสิ่งที่พระเจ้าต้องการ เพราะโลกนี้จะเสื่อมสูญ โลกนี้จะเสื่อมสูญไป แต่ขอให้ชีวิตของเราทุกคน ไม่สูญสลายไปไหน ไม่สูญไปจากหนทางของพระเจ้า เอเมนไหมครับพี่น้อง ชีวิตนี้เปราะบางและแสนสั้น แต่เราต้องมองขึ้นไปข้างบน มองไปยังพระที่นั่งของพระเจ้า วันนั้นเราจะยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องตอบในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้ เอเมนไหมครับพี่น้อง ให้เราชื่นชมยินดีในพระเจ้า และให้พระเจ้าเป็นความหวังใจสูงสุดในชีวิตของเรา เอเมนไหมครับพี่น้อง ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า